สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 ออกมาแย้มๆให้ทุกคนได้รับทราบกันแล้วนะครับสำหรับโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 นะครับที่จะมีการเยียวยาให้กับบุคคลทั่วไปนะครับที่ได้ลงทะเบียนไว้นะครับ 28 ล้านกว่าสิทธิ์นะครับผ่านโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 โดยเป็นโครงการที่ให้ร่วมกันจ่ายนะครับ เราครึ่งหนึ่งรัฐบาลครึ่งหนึ่งนะครับในการ ใช้งานคนละครึ่งเฟสที่4นะครับสามารถรูดซื้อสินค้าบริการได้ที่ร้านที่ร่วมโครงการนะครับ ซึ่งคนละครึ่งเฟสที่ 4 นี้นะครับผมก็จะเป็นโครงการนะครับ เดียวกับเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 เฟสที่ 3 ที่ผ่านมาแล้วนะครับผมซึ่งกระทรวงการคลังกำลังดูความเหมาะสมนะครับ ว่าจะสามารถ ที่จะเพิ่มมาตรการคนละครึ่งเฟสที่ 4 นะครับในช่วงต้นปี 2565 ซึ่งเวลานี้ยังมีมาตรการคนละครึ่งเฟสที่ 3 อยู่นะครับ ซึ่งรัฐบาลก็มีการเพิ่มเงินให้ 1,500 บาทนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้นะครับ ทุกท่านที่ลงทะเบียนและใช้สิทธิ์ที่ผ่านมานะครับ จะได้รับเงินอีกคนละ 1,500 บาท ส่วนคนละครึ่งเฟสที่ 4 นั้นนะครับผมก็มีความคืบหน้านะครับ ที่จะปล่อยออกมาในช่วงต้นปี 2565 นะครับ ซึ่งจะให้กับผู้ที่ได้รับ การ ลงทะเบียนนะครับ หรือคนที่ใช้เฟสที่ 1 เฟสที่ 2 นะครับ เป็นต้นมานะครับ เข้า เงินเข้าให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งเฟสที่ 4 นั้นนะครับ รายละเอียดว่าจะแจกเงินเท่าไหร่นะครับ และก็จะแจกเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวถ้าผมมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะนำมาให้ทุกท่านได้รับทราบอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเฟสที่ 4 นี้นะครับ คาดว่าจะได้รับเงินเยียวยาไม่แพ้กับเฟสที่ 1 เฟสที่ 2 เฟสที่ 3 ที่ผ่านมาเลยครับผมนี่คือข้อมูลนะครับ คนละครึ่งเฟสที่ 4 ที่มีการเปรยๆข้อมูลออกมาว่าจะมีแน่นอนในช่วงต้นปี 2565 นี้นะครับสำหรับใครที่ พร้อมที่จะเข้าโครงการหรือเข้าโครงการอยู่แล้วนะครับ ก็รอลุ้นนะครับว่าจะได้รับเงินเยียวยาเท่าไหร่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ